รู้ไหมครับทำไมเขาถึงไม่นิยมใช้ไม้ไผ่ที่ไม่มีปลายกัน ในคลิปนี้ผมมีคำตอบให้ครับ สวัสดีครับพบผมฮาคนดอย Channel อีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมก็ได้มาตัดไม้ไผ่ข้างไร่นะครับ เพื่อที่จะนำไปทำรั้วนั่นเองนะครับ ระหว่างที่ตัดไปตัดมานะครับ ก็ได้เหลือบไปเห็นไม้ไผ่ลำหนึ่งนะครับ ซึ่งเจ้าไม้ไผ่ลำนี้นะครับ ถ้าเกิดเรามองดูเผินๆก็ไม่แตกต่างอะไรจากลำอื่นเลยนะครับ แต่ถ้าเราลองมองดูดีๆนะครับ เราก็จะเห็นว่าไม้ไผ่ลำนี้นะครับ ลักษณะจะไม่เหมือนกับลำอื่นเลยครับ นั่นก็คือไม้ไผ่ลำนี้นะครับ มันจะไม่มีปลายนั่นเองครับ ท่านผู้ชมเคยได้ยินไหมครับ ที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกว่าห้ามนำไม้ไผ่ที่ไม่มีปลายแบบนี้ไปใช้งานนะครับสำหรับผมผมก็เคยได้ยินนะครับ เพียงแต่ว่าผมยังไม่รู้สาเหตุว่าทำไมถึงห้ามนำมาใช้นะครับ เดี๋ยวในคลิปนี้ผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูสาเหตุจากต้นเรื่องกันนะครับ ไม้ไผ่ลำนี้นะครับ ถ้าดูจากภายนอกก็แก่ พอที่จะนำไปใช้งานได้แล้วนะครับ แต่เมื่อใช้มีดฟันดูภายในแล้วนะครับ เราก็จะรู้ทันทีเลยนะครับ ว่าไม้ไผ่ลำนี้นะครับ มีความอ่อนเป็นอย่างมากเลยครับ ในความอ่อนระดับนี้นะครับ ก็จะเทียบเท่ากับไม้ไผ่ระดับหนุ่มๆเลยครับ ท่านผู้ชมคนไหนที่เจอไม้แบบนี้นะครับ ก็ลองมาทดสอบกันได้นะครับ รับรองว่าเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนแน่นอนครับ และนี่ก็คือสาเหตุที่คนเฒ่าคนแก่เขาบอกไว้นะครับ ว่าห้ามนำไม้แบบนี้มาใช้งานนั่นเองครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ